ทั้งแนวเนี่ย ก่อนหน้านี้มันก็จะเรียบร้อยนะคะพอมา ทางกทม.มามีแบ็คโฮมาขุดอะไรเนี่ยมันก็ระเนระนาดเลยอะ ทำให้ดินมันกระแทก ขอบซีเมนต์เนี่ยซึ่งปกติมันไม่น่าจะมีปัญหา ก็มาขุด ตัก เลนตักอะไรเนี่ยค่ะก็ทำให้ น่าจะทำให้น้ำเนี่ยมัน ลึกขึ้นน่ะเซาะดินออก ไปเยอะเนี่ยอันนี้ทะลุเลย
ต้นนี้เดิมอยู่ในที่นะคะตอนนี้กำลังอยู่ใน
เนี่ยฮะ
ลงน้ำตาย
น้ำเข้าไปแล้ว เดิมน่ะ
ถ้าวัดจากแนวเสาไฟนะ
ใช่
จากแนวเสาไฟจนถึงต้นไม้ต้นนี้นะ
ค่ะ
ดูนะครับว่าพื้นที่มันเป็นยังไงบ้าง
ของบ้านเลขที่63 65 67นะคะ ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้เนี่ยปกติอยู่ใน
เดิมอยู่ในที่ดินค่ะ
แต่ตอนนี้ลงไปอยู่ในน้ำ
ลงไปอยู่ในน้ำแล้วค่ะ
น้ำ คือมันตายแน่ก็ทำให้เขาเสียหายนั่นเอง
นี่เข้ามาลึกมากเลยนะเป็น
ค่ะเสียเนื้อดินไปเยอะมากอะค่ะ
2 เมตรได้นะ